ครับพบกับผมหมออยู่ในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นลัคนาราศีธนูนะครับ เป็นการเปิดไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงเท่านั้นนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณการการติดตามและขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอย้ำนะครับว่าการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนั้นเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจเป็นแนวทางให้กับท่านเท่านั้นก็พอนะครับนี่คือคือการพยากรณ์ดวงช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับของชาวลัคนาราศีธนูนะครับก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้มีพลังกายพลังใจที่สดชื่นแจ่มใสนะครับมีพลังงานบวกพลังงานดีๆในทุกๆเช้าของทุกๆวันนะครับเพื่อที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองความเติบโตในชีวิตของท่านต่อไปนะครับก็มาดูกันนะครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับท่านจะเป็นไปในทิศทางใดบ้าง ดวงช่วงระหว่างวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับจากการเปิดไพ่ยิปซี จำนวนสิบใบนะครับชาวลาลัคนาราศีธนูนะครับ Two of Wands สองไม้เท้านะครับช่วงนี้ก็ท่านมีแรงปรารถนาที่จะ หาดำเนินการอะไรที่เข้ามาในความคิดความปรารถนาของท่านนะครับหรือบางทีก็ กำลังรอผู้ที่จะเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการงานหรือรอหุ้นส่วนที่จะเข้ามาคุยเข้ามาปรึกษาในการที่จะร่วมทุน ลงหุ้นด้วยกันในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็เป็นการช่วงที่จะ ขยับขยายอาณาเขตของการงานหรือธุรกิจให้เกิดขึ้น นะครับก็เป็นช่วงการมองหาหรือรอข่าวสารรอการติดต่อรอการประสานงานเข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ และก็จะมีสถานการณ์บางอย่างที่เข้ามาสร้างความอึดอัดสร้างความกดดันให้เกิดขึ้นนะครับที่บางทีก็ ยังหาช่องทางที่เป็นทิศทางที่จะแก้ไขหรือทิศทางที่จะเดินออกไปจากปัญหานั้น บางทีก็ยังมองไม่เห็นนะครับ ก็จะทำให้ท่านได้คิดมากในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับส่งผลให้ บางทีก็นอนไม่หลับนะครับหรือกังวลมากเกินไปก็ระมัดระวังด้วยนะครับช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้อาจจะส่งผลให้ ชาวลัคนาราศีธนูนั้นอาจจะเกิดการเจ็บป่วยจากการคิดมากก็ได้นะครับหรือเรื่องของการปวดหัวส่งไปถึงในเรื่องของสุขภาพด้านของโรคไมเกรนที่อาจจะมีเข้ามาอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลาดังกล่าวนี้ต้องทำจิตใจให้สงบนะครับและก็พยายาม นั่งสมาธิหรือไม่ก็สวดมนต์เพื่อให้เกิดความ เบิกบานใจให้เกิดความ สว่างกระจ่างในใจนะครับเพื่อที่จะทำให้ไม่คิดมากนะครับลดความกังวลขึ้นแล้วก็จะทำให้เราพบกับหนทางในการที่จะ ดำเนินการต่อไปในการที่จะแก้ปัญหาในการที่จะสร้างอะไรให้เกิดขึ้นใหม่ๆให้กับเรานะครับเพราะฉะนั้นต้อง สร้างอารมณ์ที่เบิกบานให้เกิดขึ้นในทุกๆวันนะครับ การที่เรามีจิตใจแจ่มใสเบิกบานในทุกๆวันในยามเช้าก็เหมือนกันที่ประสบความสำเร็จของเรานั้นได้ก้าวไปไปแล้วครึ่งทางนะครับส่วนที่เหลือก็ทำเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ตนทางสว่างไสวนะครับ The Hermit ในการที่นำธรรมะเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับเหมือนดังที่กล่าวได้ไว้ว่า พบกับสิ่งที่ดีๆจะนำทางไปสู่ความสดใสนะครับขอเพียงแต่เรา พยายามทำในสิ่งที่ดีๆขึ้นมาให้เกิดขึ้นนะครับอย่าคิดมากนะครับอะไรที่มันเป็นเรื่องภาวะพะวงที่ยังไม่เกิด ก็อย่าไปใส่ใจมันนะครับเอาเรื่องปัจจุบันมาคิดคิดอย่างไรว่าปัญหาที่เจออยู่ในขณะปัจจุบันนี้จะแก้ไขอย่างไรหาทางออกอย่างไรนะครับแล้วก็ ที่จะทำให้ความเติบโตเกิดขึ้นทำอย่างไรให้มันเดินหน้าต่อไปด้วยความรุ่งเรืองนะครับสิ่งนั้นคือสิ่งที่เราต้องคิดมากกว่าแต่อะไรที่มันยังอยู่ไกลเราไม่ควรไปนำมาคิดอะไรที่ผ่านไปแล้วก็ไม่ควรมาใส่ใจนะครับที่ผ่านมาถ้าเป็นเรื่องของความล้มเหลวก็เพียงแต่เราไปคิดหาสาเหตุมันเท่านั้นนะครับที่จะนำมาแก้ไข เพราะเหตุการณ์ที่ผ่านมาเราไปแก้ไขอะไรมันไม่ได้นะครับเพียงแต่นำ บทเรียนที่ เป็นข้อผิดพลาดนำมาใช้แก้ไขประกอบในการที่จะทำในปัจจุบันเพื่อให้เกิดสิ่งดีๆในปัจจุบันและก็ที่จะก้าวไปสู่อนาคตที่ดีมากกว่านะครับ แล้วก็ Ten of Pentacles นะครับนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอะไรที่มันสร้างความยุ่งยากลำบากใจ อึดอัดใจนะครับมองหนทางไม่ออกนะครับว่าจะแก้ไขอย่างไรจะดำเนินการอย่างไรอะไรมันเป็นปัญหาที่รุงตุงนังจะคิดอย่างไรทำอย่างไรนะครับถ้าเรายิ่งคิดมากนะครับเพราะว่าการคิดมากก็ทำให้เรามีอารมณ์ขุ่นมัวขุ่นข้องหมองใจก็เหมือน มีกำแพงกำบังมาปิดบังสายตาเราอยู่นะครับก็เหมือนกับเส้นผมเล็กๆที่เข้ามาบังสายตาเรานะครับก็ทำให้เรามองแม้แต่ภูเขาลูกใหญ่ๆเราก็ไม่สามารถมองเห็นได้นะครับเพราะว่าในเรื่องความจิตใจของเราที่คิดเกินไปขุ่นข้องหมองใจเกินไปนะครับแล้วก็ทำให้เรามองไม่เห็นทิศทางนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของอารมณ์เป็นหลักนะครับในการดำเนินชีวิตของเรานะครับตั้งสติให้ดีนะครับนำธรรมะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ความรู้ทางธรรมธรรมะแล้วก็ความรู้จากผู้ที่รู้เราเสาะแสวงหานะครับคำแนะนำที่ดีแล้วก็จากการเรียนรู้อะไรที่เข้ามาเพิ่มเติมเสริมนะครับก็จะทำให้เราพบกับ ได้เห็นได้มีศักยภาพที่ดีในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆอุปสรรคปัญหาต่างๆพบหนทางที่จะทำให้ไปสู่ความเติบโตไปสู่อนาคตที่สดใสนะครับเพราะฉะนั้น เสียเวลาเปล่านะครับที่การที่เรามาจะนั่งมานั่งนอนจมอยู่กับการคิดการพะวงคิดมากเครียดมาก บางคนก็คิดว่าเออนั้นจะทำยังไงดีอันนี้จะเป็นอย่างไรดีก็กังวลอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ที่จะมาคิดว่าหยิบปัญหาแต่ละข้อนะครับ ปัญหาที่มันมีอะไรที่มาเป็นอุปสรรค จดหัวข้อออกมาแล้วมันนั่งคิดว่านี่ปัญหาหัวข้อนี้มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเพราะอะไรเหตุผลคืออะไร นะครับอะไรที่เป็นสาเหตุทำให้ไม่เกิดความสำเร็จอะไรที่ทำให้ล้มเหลวอะไรที่ทำให้ไม่สู่ความสมหวัง เรามองกันตรงนี้มากกว่านะครับแต่ มันจะแตกต่างกับการคิดที่ว่าเออทำไมต้อง ล้มเหลวทำไมต้องผิดหวังทำไมต้องเจ็บปวดทำไมต้องถ้าเราคิดอยู่อย่างนั้นมันก็อยู่วงในวันวังวนที่หาทางออกไม่เจอนะครับแต่ถ้าเรามีการคิดวางแผนที่ดีเรียกว่าการคิดที่มีแบบแผนที่ดีนะครับนำมาเป็นหัวข้อโจทย์ อันนี้ทำไมถึงไม่สำเร็จมันไม่สำเร็จเพราะอะไรที่ผ่านมาเราทำแบบไหนนะครับแล้วเมื่อแบบนี้ทำไม่สำเร็จต่อไปเราจะทำอย่างไรต่อให้มันเกิดความสำเร็จขึ้นอันนี้คือการคิดใคร่ครวญที่เป็นเหตุเป็นผลเป็นหลักนะครับและก็นำเรื่องของหลักธรรมะในทางการทำงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับอย่าง อิทธิบาทสี่นะครับก็มาใช้ในเรื่องของฉันทวิริยะจิตตะแล้วก็วิมังสานะครับมาพิจารณาใคร่ครวญนะครับว่าที่เราเกิดความล้มเหลวเกิดความผิดหวังนั้นเราใส่ใจตามหลักของอิทธิบาทสี่แล้วหรือยังนะครับ พิจารณาตั้งแต่ฉันทะลงไปถึง วิมังสานะครับว่ามันเราทำตามขั้นตอนนั้นเป็นไปอย่างเหมาะสมครบถ้วนแล้วหรือยังนะครับก็นำมาใช้แล้วก็หาความรู้ความเข้าใจจากผู้หลักผู้ใหญ่จากผู้รู้มากกว่าเราที่ก็มีประสบการณ์ที่ก็มีความแตกฉานในเรื่องของการแก้ปัญหาปรึกษาหรือก็จะทำให้เราพบกับหนทางสว่างไสวที่จะเราเข้าไปสู่ความสำเร็จนะครับความเป็นสิบเหรียญนะครับทำอะไรก็จะเกิดความสำเร็จได้ด้วยดีนะครับแค่เรามีสมาธิมีสติ นะครับเรียกว่า เมื่อมีสมองหาจิตใจที่ปลอดโปร่งนะครับเราก็จะเกิดปัญญาที่เข้ามาเรียกว่าแบบปาฏิหาริย์อย่างเหลือเชื่อนะครับแต่ถ้าเราไปขุ่นข้องหมองมัวอยู่กับเรื่องบางเรื่องที่มันไม่เป็น ประโยชน์อะไรก็ยิ่งทำให้เรายิ่งไม่พบหนทางที่จะเจอนะครับเพราะฉะนั้นต้อง ทำอารมณ์ให้แจ่มใสในทุกๆวันนะครับ นั่งสมาธิได้ยิ่งดีนะครับแล้วก็มีโอกาสทำความดีอะไรก็ตามเล็กๆน้อยๆนะครับ เมื่อมีโอกาสเราก็อย่าปล่อยโอกาสนั้นให้สูญเสียไปนะครับ เพราะอะไรก็ตามแม้แต่นิดๆหนึ่งที่เราได้ทำความดีนะครับมันร่างกายมันจะหลั่งเรียกว่าความรู้สึกที่ดีๆฮอร์โมนที่ดีๆเข้ามาสร้างความรู้สึกที่ให้เกิดขึ้นแก่เรานะครับก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นร่างกายของเรานั้นรู้สึกสดชื่นเบิกบานขึ้นแล้วก็ทำให้เรามีความคิดที่โลดแล่นที่ดีเขาช่วยมาเสริมให้กับเรานะครับ ความเพียรพยายามในการต่อสู้ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับชาวลัคนาราศี ธนูนะครับอาจจะต้องเหน็ดต้องเหนื่อย ขอไปครับชาวราศี อ่าก็ถูกแล้วครับชาวลัคนาราศีนะครับ ลัคนาราศีธนูนะครับก็มีการต่อสู้ ตลอดทั้งเรียกว่าในสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันนี้ก็ต้อง ใช้การทุ่มเททั้งเจ็ดวันนะครับในการที่จะพยายามต่อสู้นะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามในเรื่องของการงานที่มีเข้ามาในการที่จะประสานงานกับการที่จะลงทุนทำธุรกิจอะไรก็ตามหรือในการที่บางคนก็จะมีเรื่องของการงานที่ต้องแข่งขันที่จะคว้าโอกาสเข้ามานะครับในเรื่องของงานหรือว่างานประมูลนะครับหรือบางคนก็มีการสอบแข่งขันในการที่จะช่วงชิงโอกาสในการที่จะเข้าไปทำงานนะครับอันนี้ก็ต้องทุ่มเทต้องเหนื่อยพอสมควรนะครับหรือคนที่ทำงานอยู่ประจำอยู่แล้วนะครับหรือธุรกิจที่มีอยู่แล้วก็จะมีการคิดใคร่ครวญวางแผนอยู่ตลอดตลอดเวลานะครับ หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันก็จะมีการพยายามอยู่ทุ่มเททั้งเจ็ดวันก็จะต้องเหนื่อยหน่อยนะครับบางทีบางท่านก็จะเจอปัญหาเข้ามาเยอะในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ต้องให้คิดต้องให้แก้ไขนะครับแต่ก็ถ้าไม่ย่อท้อทุกอย่างก็จะเป็นไปได้ด้วยดีสู่ความสำเร็จได้ด้วยดีนะครับเพียงแต่ท่านเพียรพยายามเท่านั้นนะครับ ท่านเป็นผู้รับผิดชอบหน้าที่การงานที่ดีอยู่แล้วนะครับ Queen of Wands นะครับ ไม่ว่าปัญหาอะไรก็สามารถแก้ไขได้ด้วยดีไม่ไม่ว่าปัญหาจะจุกจิกหรือปัญหาใหญ่ที่เข้ามานะครับท่านจะไม่ปล่อยให้เป็นปัญหาคาราคาซังนะครับก็จะใช้ความรู้ความสามารถใช้ประสบการณ์นั้นก็มาแก้ไขได้ด้วยดีนะครับก็จะไปสู่ความสำเร็จได้ด้วยดีนะครับ พบหนทางที่จะแก้ไขไม่ว่ามันจะดูเป็นทางตันหรือว่าเหมือนว่าจะไม่มีทางออกนะครับแต่ถ้าท่านใช้ความคิดพิจารณาใคร่ครวญด้วยด้วยผลด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นได้พบกับเส้นทางหนทางของความสำเร็จพบกับหนทางที่จะแก้ไขพบกับหนทางที่จะเป็นทางออกที่ดีให้กับท่านนะครับ โดยเฉพาะ การไม่ละเลยกับการ หาความรู้เข้ามาใส่ใจนะครับแล้วก็การหาความแนะนำความมีประสบการณ์ของผู้อื่นด้วยเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาเป็นแนวความคิดผสมผสานกับความคิดของเรานะครับ ปัญหา ที่มีจะทำให้ท่านนั้นยืนหยัดอย่างมั่นคงนะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาแม้จะมีเข้ามาวนๆเวียนๆซ้ำๆเดิมๆอยู่ก็ตามนะครับท่านจะยืนหยัดต่อสู้ด้วยดีก็สามารถแก้ไขด้วยความสำเร็จที่ดีเกิดขึ้นนะครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ อาจจะมีความทุลักทุเลที่เข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่อาจจะทำให้เกิดการสะดุดกระต้นกระแท่นขึ้นนะครับ แต่ว่าการสะดุดกระต้นกระแท่นปัญหานี้ก็เหมือนกับการเข้ามาสร้างบทเรียนให้กับ ชาวราศีอาลัคนาราศีธนูนะครับเพื่อที่จะได้เรียนรู้ได้ทำความเข้าใจนะครับและก็จะผ่านกับอุปสรรคปัญหานั้นไปได้นะครับและก็เกิดความสำเร็จขึ้นต่อไปนะครับก็ถือว่าที่เข้ามาก็เป็นบทเรียนให้เราได้รู้ได้ทดสอบความสามารถของเรานะครับแล้วก็เป็นการสร้างประสบการณ์ที่ดีจะเป็นแนวทางในการที่จะดำเนินการแล้วก็แก้ปัญหาต่อๆไปในครั้งต่อไปนะครับ แล้วก็ The Fool นะครับความสุขสำราญสบานหาสำราญเบิกบานใจก็จะมีเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีธนูในช่วงนี้นะครับก็ ชีวิตมีความสุขสดใสนะครับ การงานที่ทำงานด้วยความอิสระก็จะมีเข้ามาต่อไปนะครับ ลดความกดดันออกไปนะครับก็มีความสุขมีความเบิกบานในการที่จะทำงานนะครับก็เรียกว่าร่างกายก็สดชื่น จิตใจก็โปร่งใสนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นคิดได้ง่ายทำอะไรได้ง่ายนะครับก็ไปสู่ความสำเร็จจะจับทำอะไรก็เกิดความสำเร็จที่ดีต่อไปที่จะสร้างค่าเม็ดเงินให้มีเข้ามาที่จะทำให้ชาวราศีธนูอาลัคนาราศีธนูนะครับที่จะก้าวผ่านกับอุปสรรคปัญหาที่ยุ่งยากทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้ด้วยดีนะครับเพียงแต่ท่านเพียรพยายามไม่ ย่อท้อนะครับใช้ประสบการณ์ชีวิตใช้ความรู้ความสามารถความเก่งของท่านนะครับแล้วก็ความรู้ความเข้าใจทั้งที่เป็นของรู้ตัวเองที่เรียนรู้เข้ามาและคำแนะนำของผู้อื่นเข้ามาผสมผสานกันนะครับก็ทำให้ท่านนั้นเข้าผ่านกับอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ด้วยดีนะครับก็ไปสู่ความเติบโตพบกับชีวิตที่สดใสเบิกบานนะครับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ได้ที่ดีนะครับก็เป็นโอกาสดีๆให้กับชาวลัคนาราศีธนูนะครับในเรื่องของการงานนะครับส่วนเรื่องการเงินก็เป็น ทิศทางที่มีเข้ามาไปสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับในความเป็นสิบเหรียญนะครับก็มีรายได้รายรับเข้ามาอย่างมั่นคงที่ดีให้เกิดขึ้นนะครับบางท่านก็มีการทำธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นได้สำหรับบางคนนะครับที่จะสร้างค่าเม็ดเงินผลกำไรให้มีเข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับทำงานเก่งนะครับก็มีรายได้รายรับเข้ามาอย่างมั่นคงนะครับก็ทำให้ชีวิตมีความสุขสดใสมีใช้มีจ่ายด้วยความเบิกบานนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของรายจ่าย ที่อาจจะมีเข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่ยัง ต้องใช้ต้องจ่ายอยู่นะครับที่มีรายจ่ายที่ เป็นหลักๆที่ต้องใช้ต้องจ่ายอยู่นะครับและก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินที่อาจจะสูญเสียไปโดยที่ท่านไม่พึงประสงค์ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องวางระบบระเบียบการเงินที่ดีด้วยในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับแม้จะมีทิศทางทางการเงินที่มีเข้ามานะครับไม่ว่าจะรายได้ที่หลักๆประจำอยู่แล้วหรือบางคนก็มีในเรื่องของโชคลาภที่มีเข้ามาเงินพลุกๆเงินก้อนโตๆที่จะมีเข้ามานะครับที่จะทำให้ท่านได้รับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับบางทีก็อาจจะเป็นเรื่องของได้ลาภเสียลาภได้ด้วยเช่นกันอันนี้ก็ต้องรอบคอบนะครับ เพราะ ถ้าท่านไม่รอบคอบไม่วางเส้นทางทางการเงินที่ดีนะครับก็จะทำให้เกิดปัญหาได้ด้วยเช่นกันในทิศทางการเงินที่อาจจะเดินไปพบกับความยุ่งยากในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับบางทีถ้าเกิดความยุ่งยากแล้วบางทีก็หาผู้ช่วยไม่ได้นะครับแล้วก็หาทางออกไม่ได้ด้วยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับและโดยเฉพาะการไปรับรองในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหรือไปเป็นค้ำประกันให้กับผู้อื่นนะครับก็อาจจะทำให้ท่านตกเป็นแพะรับบาปได้ด้วยเช่นกันที่จะไปต้องไปชดใช้แทนนะครับอันนี้ก็ต้องรอบคอบระมัดระวังนะครับไม่ว่าใครก็ตามนะครับเรื่องเงินทองทรัพย์สินนั้นไม่มีคำว่าเป็นพี่น้องนะครับไม่เข้าใครออกใครนะครับเมื่อเกิดสถานการณ์ขึ้นแล้วไม่มีคำว่านับญาตินะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องคำนึงไว้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องปลอดภัยเอาไว้ก่อนนะครับเงินที่อยู่ในบัญชีของท่านเงินที่อยู่ในกระเป๋าของท่านเงินที่ยังไม่ผ่านมือท่านออกไปนะครับก็ต้องคำนึงถึง ความปลอดภัยไว้ก่อนเสมอก่อนที่จะหลุดมือจากท่านไปนั้นต้องคิดนะครับว่าใช้ไปแล้วเกิดประโยชน์หรือไม่นะครับอะไรที่สุ่มเสี่ยง ในการที่จะทำให้เสียเงินเสียของทรัพย์สินมีค่าอันนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงพยายามหลีกเลี่ยงไตร่ตรองดูดีๆนะครับไม่เช่นนั้นท่านจะกลายเป็นแพะรับบาปไปชดใช้แทนเขาก็ได้นี่ต้องรอบคอบนะครับ ส่วนในด้านอื่นๆก็เป็นไปในทิศทางที่ดีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับของชาว ลัคนาราศีธนูนะครับช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับบางคนก็จะอยู่ในสถานการณ์ของความรักที่ผ่านมานั้นมีแต่ความเจ็บปวดนะครับก็จะรู้สึก ไม่ค่อยสบายอกสบายใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ยังอยากจะขออยู่แบบโสดๆนะครับ แต่ก็ขอให้พักตัวพักกายพักใจด้วยความมีสตินะครับอย่าไปคิดมากอะไรที่ผิดหวังล้มเหลวไปแล้วก็ไม่มีความหมายอะไรที่เราจะไปคิดไปใคร่ครวญนะครับเอาเวลานั้นมาคิดหาเหตุหาผลนะครับใช้ ความสงบติสงบสติสงบอารมณ์นะครับใช้หลักธรรมะเข้ามาเยียวยาหัวใจเรานะครับเพื่อที่จะให้ชีวิตของเราก้าวไปสู่ความสว่างสดใสต่อไปนะครับอะไรที่มันทำให้ทุกข์ใจคิดมากแล้วไม่สบายกายไม่สบายใจก็ เปล่าประโยชน์นะครับอะไรที่ก็ตามไม่ว่าเรื่องอะไรเรื่องอะไรก็ตามถ้าเราก้าวไปเจอก้าวไปเห็น ก้าวไปรู้แล้วทำให้เราไม่สบายกายไม่สบายใจนะครับก็อย่าไปรู้อย่าไปเห็นอย่าไปเสาะหาบางคนนะครับก็อยากรู้เหลือเกินทั้งทั้งที่ว่าสิ่งนั้นเมื่อเข้าไปพบไปเจอไปเห็นแล้วทำให้เกิดความขุ่นข้องหมองใจแต่ก็ยังอยากจะรู้นะครับก็ หลีกเลี่ยงนะครับก็จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขนะครับถ้าเรารู้แล้วว่าเมื่อเราเข้าไปพบไปเจอนะครับเราก็ หลีกเลี่ยงสิ่งนั้นออกไปนะครับเมื่อเรารู้ว่าอย่างงูมีพิษนี่เราก็ไม่ควรไปจับไปต้องมันนะครับถ้าเรามีความรู้ไม่มีความสามารถพอ นะครับถ้าเราไปเสี่ยงไปจับก็อาจจะเกิดอันตรายนี้ก็เหมือนกันนะครับเรื่องอะไรก็ตามที่ถ้าเราเข้าไปรู้ไปเห็นไปเจอแล้วเราไม่สบายใจเราก็พยายามอย่าเสาะแสวงหาเข้าไปพบไปเจอนะครับเราก็จะเกิดความสบายใจนะครับก็พักผ่อนให้เวลาเป็นตัวเยียวยาหัวใจแล้วก็ใช้ความสงบความสติที่ดีๆธรรมะก็มาเกี่ยวข้องนะครับนั่งสมาธิทำใจสบายนำธรรมะก็มาเกี่ยวข้องก็ทำให้เราเบิกบานใจนะครับก็จะทำให้เราก้าวไป ในการมีชีวิตที่ทำงานที่ดีต่อไปนะครับความรักมันผิดหวังไปแล้วก็ช่างมันนะครับก็มาเดินหน้าต่อไปด้วยหน้าที่ของเราหลักๆดีกว่านะครับทำชีวิตให้เบิกบานสดใสเหมือนกับว่าเป็นคนโสดคนหนุ่ม ที่ หนุ่มคนหนุ่มคนสาวที่มีชีวิตที่อยู่ในวัย เยาว์นะครับที่วัยเยาวชนที่กำลัง มีความสดใสร่าเริงจะดีกว่านะครับ ก็มีความสุขไปแต่ละวันนะครับ ส่วนคนที่โสดบางท่านนะครับก็บางทีอาจจะพบเจอรักที่มีเข้ามานะครับที่ต้องเจอกับคู่แข่งในความรักความสัมพันธ์นะครับที่ตั้งแข่งกับหัวใจของคนที่เรารักหรือไม่ก็อาจจะมีคู่แข่งที่เขามีคนรักคนชอบอยู่แล้วก็หวังที่จะเป็นผู้ใจชนะที่จะครอบ ให้คว้าหัวใจก็มาครองให้ได้อันนี้ก็ต้องเจอกับสภาวะที่ต้องต่อสู้นะครับ ส่วน คนที่ทำงานอยู่บางทีหรือคนที่ไม่ค่อยพบปะผู้คนนะครับคนโสดก็บางทีก็ยังไม่พบใครอะไรง่ายๆในช่วงนี้นะครับก็ยังใช้เวลาทุ่มเทอยู่กับ การงานมากกว่านะครับหรือบางคนไม่ค่อยพบปะผู้คนก็ยังไม่พบใครใครอะไรง่ายๆนะครับก็ยังอยู่แบบสันโดษโสดๆต่อไปนะครับ ส่วน คนที่คบเป็นคู่รักมีชีวิตที่เป็นครอบครัวอยู่แล้วนะครับก็มีความสุขความเข้าใจที่ดีต่อกันก็ใช้ชีวิตที่อยู่ด้วยความสุขสดใสนะครับแต่ความรักความสัมพันธ์บางทีก็จะไม่ได้โรแมนติกอะไรมากมายนะครับก็จะเป็นแบบผู้หลักผู้ใหญ่ ในความรักความสัมพันธ์ก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นไม่ค่อยมีความหวานไม่ค่อยมีความโรแมนติกนะครับแต่ก็เป็นไปอย่างมั่นคงมีความอบอุ่นนะครับส่วนคนที่มีคู่แล้วที่ยังชอบในเรื่องของความเป็นอิสระ ชอบในการใช้ชีวิตแบบที่เคยเป็นโสดๆอันนี้บางทีก็ต้องพยายามปรับตัวนะครับเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีมีความอบอุ่นนะครับเพราะบางทีถ้าเราจัง นำชีวิตแบบโสดๆมาใช้กับการดำเนินชีวิตแบบของคู่ครองบางทีก็จะสร้างความอึดอัดให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์เป็นไปด้วยความสุข บางสิ่งบางอย่างที่เคยเป็นแบบโสดๆเราก็ต้องละต้องเลิกหรือต้องลดออกไปนะครับเพื่อให้ปรับสภาพเข้ากับคนรักคู่รักของเราเพื่อให้ชีวิตครอบครัวความรักความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ก็ไม่ได้ก็มีปัญหาอะไรถ้าเราคำนึงถึงสิ่งนี้นะครับคำนึงถึงความปลอดภัยในความรักความสัมพันธ์ก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นไปด้วยความอบอุ่นที่ดีนะครับมีความสุขสมบูรณ์ที่ดีก้าวต่อไปด้วยความเบิกบานใจนะครับ ก็เป็น เพียงแค่นี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูดวงในช่วง วันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับก็ขอให้ทุกท่านและก็ชาวลัคนาราศีธนูมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ